พีเคปิยวัฒน์ยืนยันเลิกยุ่งกับนางแบบเวียดนาม 100% ลั่นไม่มีทางกลับไป กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกรอบหลังจากที่พีเคปิยวัฒน์ได้ชี้แจงกรณีทริปที่ไปเที่ยวเกาะสมุยหลังมีคนจับตาว่าไปกับนางแบบสาวเวียดนามโจลี่เหงียนหลังมีภาพเช็คอินในเวลาที่ใกล้เคียงกันซึ่งต่อมาพีเคยืนยันว่าตนไม่ได้ไปกับนางแบบสาวเวียดนามและไม่เข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายต้องลงรูปตามทั้งที่เจ้าตัวอยู่ออสเตรเลียและไม่ได้คุยกับโจลี่เหงียนมา2 เดือนแล้วขณะที่โจลี่เหงียนเองก็โพสต์ IG Story เจอสต็อกเกอร์ตามน่ากลัวมากและเมื่อซูมภาพดูก็พบว่าเป็นภาพที่คล้ายกับ ดีเจ พีเค ล่าสุดค่ะ 9 พฤษภาคม 2567 พีเคปิยวัฒน์ได้เปิดใจถึงประเด็นร้อนดังกล่าวโดย ดีเจ พีเค เผยชัดว่าจะไม่ยุ่งกับนางแบบเวียดนามคนนี้แล้ว 100% ส่วนรูปที่โจลี่เหงียนโพสต์ว่าเป็นสต็อกเกอร์นั้นทางด้าน ดีเจ พีเค ยอมรับว่าเป็นเจ้าตัวจริงๆแต่เมื่อนานมาแล้วตอนไปเที่ยวที่เวียดนามสำหรับกรณีที่เช็คอินสมุยนั้น ดีเจ พีเค ก็ยืนยันคำเดิมว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปเที่ยวกับครอบครัวเท่านั้นส่วนเมื่อวานก็ทำงานอยู่ที่ย่านอโศกแล้ววันนี้ก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านไม่มีทางไปโผล่ตามภาพที่เผยแพร่ในโซเชียลแน่นอน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ